แสดงความเคารพแม่ทัพภาคที่สอง เอา ยกอก อึ๊บ พัก
นะ ฐานอินทรีย์ใช่ไหมเนี่ย สายฟ้า เห็นอยู่ในคลิป อยากมากินข้าวด้วยมาเยี่ยมพวกเราอะนะ มาเยี่ยมพวกเรามาให้กำลังใจ ก็ อดทนสักนิดนึง นะพวกเราก็จะได้ไปพักกัน อีกไม่นาน พี่น้องประชาชนฝาก ชื่นชมพวกเรามา ฝากขอบคุณแล้วก็เป็นกำลังใจให้ ตอนนี้ทหารกำลังเป็นที่พึ่งของพี่น้องประชาชน ขอให้พวกเราได้ทำหน้าที่ให้ดี แม่ทัพก็เชื่อมั่นพวกเราทำได้ดี แต่อย่าได้ประมาท อะไรก็เกิดขึ้นได้ นับจากนี้ ผู้บัญชาอยู่กับพวกเราเสมอ
ทางด้านนอกนะครับ คนนั้นนะพี่ ทางด้านนอก
ระลึกถึงบรรยากาศ
นี่นะครับคนข้างๆเบายักษ์นะครับ
เก่าๆ ป้าเป็นแซ่บไปปานนี้ ชิมดูยักษ์ชิมเลยเห็ดปากดู
หวานเจี๊ยบครับ
เอาพี่เซิร์ฟ มากิน